เอาใจสาย sneaker นะคะ ทั้งสายลุยสายแฟชั่นนะคะ กับ sneaker ที่ผลิตโดยคนไทยนะคะ แถมเป็น sneaker ที่เป็น โอ้โหเขาบอกว่าป้องกันหรือว่าเป็นผู้ผลิตรองเท้านิรภัยอีกด้วยค่ะสำหรับ
ครับ
sneaker ของ PLY นะคะ sneaker ของคนไทยผลิตโดยบริษัท ซี พี แอล Group จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า ซี พี แอล นั่นเอง ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรองเท้านิรภัยที่มีประสบการณ์มากว่า สี่สิบ ปีด้วยกันค่ะ เขาก็ผลิตหนังส่งออกให้กับหลาย
ครับผม
ๆ แบรนด์ระดับโลกอีกด้วยนะคะนี่
นะฮะลอง ตามที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะรองเท้า PLY เนี่ยนอกจากจะมีดีไซน์ที่สวยงามเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่แล้วนะครับ วัสดุที่ใช้ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพระดับโลกนะครับ แข็งแรงทนทานสวมใส่สบาย ที่สำคัญที่สุดรองเท้า PLY เนี่ยนะฮะยังมีความแตกต่างจากรองเท้าทั่วไป เพราะว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่าง sneaker ที่ทันสมัยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะแต่มาพร้อมกับความ
เท่นะ
safety แบบรองเท้านิรภัยนะฮะใช้แผ่นรองที่สามารถกันการเหยียบตะปู สร้างความอึดถึกทนให้ทุกย่างก้าวปลอดภัยครบทั้งความเป็น Safety Street Sneaker ครับ
ตอนนี้ PLY เขามีคอลเลกชันใหม่นะคะมาให้คุณได้เลือกกันด้วยค่ะ มีทั้งรุ่น Play Off Low นะคะ รองเท้าหุ้มส้น เอาใจสายแฟชั่นมีให้เลือก สอง สีก็คือ Ivory แล้วก็สี White ค่ะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นุ่มใส่สบายมาก
นี่หรือว่าจะเอาใจสายเท่นะครับ ด้วยรุ่น All Black ให้ใส่ได้ทุกโอกาส แล้วก็ใส่ได้ง่ายมากด้วยที่สำคัญอย่างที่บอกปลอดภัย
นี่ All Black ก็เป็นสีดำหุ้มข้อกับแบบสีดำแบบนี้นะคะ
นี่ All Black แบบนี้นะฮะ
หรือว่าจะเป็นสายเรียบหรู clean clean หน่อยกับรุ่น Coming of Age ค่ะ สี Twisted Ivory นะคะ คู่นี้สวยมาก สวยจริง ๆ คืออยากให้คุณผู้ชมอ่ะได้มาเห็นของจริงได้มาลองจริงๆนะ แล้วจะรู้ว่า เฮ้ย มันใส่สบายพี่เต๋อเหมือนที่เราใส่กันอยู่เนี่ย
อ่าใช่
เนี่ย
ใส่สบาย
ใส่สบายจริงๆ
และที่สำคัญนี่มันมีความปลอดภัย
จริง
มันมี safety อยู่นะครับ รุ่นสุดท้ายบอกเลยว่าสวยมากนะฮะ หายากมากด้วยตอนนี้เป็น sneaker ที่หลายคนอยากได้ เพราะเป็น sneaker แบบลูกฟูกครับ และ PLY จัดให้แล้วนะฮะ กับรุ่น Corduroy นะฮะ มีให้เลือกถึงสี่
นี่อันนี้
สี แต่วันนี้มีมาให้ดู สอง สีก็คือสี Ivory แล้วก็สี Black นะครับผมนี่สวยๆแบบนี้
ค่ะทุกคู่นี่ผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ โดยการนำเอาวัสดุจากรองเท้า safety ป้องกันของมีคมบริเวณฝ่าเท้า มาใส่ในรองเท้าทุกคู่ค่ะทำให้ทุกก้าวเดินของคุณนะคะ ปลอดภัย แล้วก็ยังใส่ memory foam เพิ่มความนุ่มใส่สบายเท้าอีกด้วยค่ะ
นะฮะตอนนี้ PLY นะครับเปิดสาขาใหม่อีก สอง สาขานะครับทั้ง Central World ชั้น สี่ และ Central ลาดพร้าวชั้น สาม นะครับตอนนี้ทั้ง สอง สาขาเขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับประจำเดือนสิงหาคมลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่น และที่สาขาสยามเซ็นเตอร์ซื้อ หนึ่ง คู่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สองคู่ลด
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพิเศษนะฮะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะรุ่น Coming of Age นะครับผมแล้วก็เตรียมตัวไปพบกันในงาน Event Sneaker Showcase ด้วยที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบเก้า กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่า PLY เนี่ยคือสนีกเกอร์แบรนด์ไทยที่ได้มาตรฐานระดับโลกค่ะ สาย sneaker ที่อยากเป็นเจ้าของ PLY นะคะ เรามีช่องทางติดต่อมาให้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ผ่านทาง ไลน์ แล้วก็ ไอ จี นะคะ at ply ply dot official Facebook ก็คือ at ply sneakers ติดกันได้เลยนะคะ ไลน์ Shopping คือ ply dot official เช่นเดียวกัน หรือว่าจะไปช็อปที่ Lazada หรือว่าหน้าร้าน In-Store แล้วก็สยามเซ็นเตอร์ชั้นหนึ่งได้เลยค่ะ
นี่อยากได้สนีกเกอร์สักคู่หนึ่งนะฮะ ต้องนึกถึง PLY Safety Street Sneakers นะครับ ที่สง่างามเหมือนช้างพลายนี่
นี่เท่จริงๆใส่สบายด้วย
สวยด้วยทนด้วย ถึกด้วย ใส่สบายด้วย
ใส่แบบอย่างใส่กับอะไรก็ได้จะแบบเป็นเดรสแบบออแล้วใส่แบบนี้ก็ได้
อ่า
หรือว่าจะแบบลุยๆกางเกงก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ เพราะด้านล่างอย่างที่บอกเรามีแผ่น safety ที่เป็นระดับโลกอ่า
จริง ดีนะ ดีจริง ๆนะคะ
ครับผม